โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมตัดมาจากการลงลีกนะฮะ อันนี้ก็ผมเจอกับ ตัว ตำนาน costume นะฮะไกอานะฮะ มาดูกันครับ โคตรเดือดฮะ ผมแก้แค้นให้เพื่อนๆได้แล้วนะฮะ ใครที่เกลียด ตำนานไกอา costume เนี่ยนะฮะ คลิปนี้นะฮะ บอกเลยว่า สะใจมากฮะ คือผมเกลียดมันมากเลยไอ้ costume มัน เจอมันทีไรแบบ เกลียดเข้าไส้เพื่อนๆไม่รู้ ผมว่าเพื่อนๆน่าจะเป็นเหมือนกันนะ อันนี้คลิปนี้ เป็นคลิปที่ผมเจอไกอาทั้งสองตานะครับ ก็เลยตัดมาให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ อันนี้ตัดแยกมาอีกทีนะฮะ เป็นคลิปให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจว่า เอ้ย ไอตัว ฮารายองมันควรจะ หาหรือไม่ นี่นะฮะ ตอนนี้ ไกอาสร้างแลนด์มาร์ค2เมืองแล้วนะฮะ ถ้าเขาสร้างอีกเมืองนึงอ่ะ เขาจะโดน skill ขังคุกของฮารายองนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะไม่ได้อ่าน skill ฮารายองหรือเปล่า ไอตัวเนี้ย คอยดูนะครับเพื่อนๆ ถ้าเขาสร้างอีกเมืองนึงเนี่ย เขาจะโดนขังคุกนะฮะ พอขังคุกปุ๊บเนี่ย skill โดนเลยฮะ โดนเลยฮะ เนี่ยขังคุกปุ๊บเดี๋ยว skill ป้องกันของฝั่งตรงข้ามจะไม่แสดงผลแล้วโดนขังตรวนแล้วนะฮะ ฝั่งตรงข้ามโดนแล้วฮะ นี่ฮะ เรียกได้สบายๆเลยนะครับ เรียกไกอาได้เลยนะครับ เนี่ยคือ ถ้าเขาสร้าง3เมืองปุ๊บเนี่ยโดนเลยฮะ โดน skill ขังคุก1ครั้งของ ฮารายองนะฮะ โอเคฮะ double 2ไปครับ บอกเลยว่าโคตรสุดนะฮะ สุดจริงฮะ โคตรมันเลย ผมชอบไอ้ skill เรียกไอ้นี่มันอะไอ้เรียกไอ้ เขาเรียกอะไร พายุทรายใช่ไหมโอ้โหแม่งมันจริงว่ะเนี่ยฮะทำลายป้องกันหมวกเขาหมดแล้วนะฮะ เรียบร้อยฮะ ผมเรียกอีกทีนึงฮะ เรียกโดยการใช้จี้ ปาร์ตี้ฟองสบู่นะฮะ เรียบร้อยฮะ ขายเมืองแล้วฮะ เรียบร้อยฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ ตวนตรงขาเขา เดี๋ยวผม double 2อีกทีนึงนะฮะ ไม่เหลือเลยฮะ ไม่น่ารอดฮะ แต่ใครอยากโหดกว่านี้ฮะ ใช้เซตไอตัว เรืออวกาศโล่ก็ได้ครับ แต่ว่ามันจะไม่มี skill ป้องกันการทาสีไง บางทีถ้าเราไม่เอาก๊อปปี้มา เราโดนไอ้ พวก สายวิกมาเนี่ยเราเรียบร้อยเลยฮะ double 12ไปฮะ เรียบร้อย ตานี่ไม่เหลือแล้วฮะ ไกอา คิดอย่างไวฮะ เรียบร้อยฮะ เชิญมา เรียบร้อย เรียบร้อย โอเคฮะ คิดไปหนึ่งตาอย่างไวครับ เจอไกอา โอเคฮะ อีกสักหนึ่งตาครับ ไกอา เหมือนเดิมฮะ ไกอา costume นะฮะ โอ้โห บอกเลยว่าสุดจริงฮะ ตำนาน2ตัวครับ เซตของเขามีสลับหลุมด้วยนะฮะ แล้วก็มี โดนก๊อปปี้ราชาที่ถูกเนรเทศนะฮะ มาด้วยนะครับ มาดูกันฮะ ตานี้ก็สุดๆเหมือนกันครับ ผมบอกเลยว่าโอ้โหผมโคตรสะใจเลยอ่ะคือ ผมหมั่นไส้มันมานานแล้วไอ้ไกอาเนี่ย หาตัวละคร สู้กับมันได้แล้ว บอกเลยเพื่อนๆ ใครมีเพชรนะครับ น่าหา นะครับ ช่วงนี้ buff รู้สึกว่าเมื่อวานอ่ะ GM ให้อัพนะฮะใครที่อัพ30ก่อนเที่ยงคืนนะครับ จะได้ buff เป็นเวลา3สัปดาห์เลยเพื่อนๆโอ้โหแม่งโคตรให้โคตรเยอะเลย อ่ะตอนนี้ไกอา2เมืองแล้วนะฮะ2 landmark แล้วนะครับคอยดูนะฮะ เขาจะเล่นต่อไหมเขา จะสร้าง landmark เพิ่มไหม มาดูกันฮะมาดูกัน เขาจะทำยังไง เขาจะทำยังไง เขาไม่สร้างนะครับเขาไม่สร้างเขาพยายามอยู่เมื่อแค่2เมืองนะครับแสดงว่าตัวนี้น่าจะรู้นะฮะตัวนี้น่าจะรู้ โอเคฮะ double 12ไปอีหนู12ไปอีหนู double 10ไม่เป็นไรฮะ ติดให้หน่อยดิติดให้หน่อยดิโอ้โห12ให้อีกทีดิ ติดให้หน่อยติดให้หน่อย ไม่ปลอดภัยเด้ออีหนู จังสั้นแหละจังสั้นแหละโยนไปโยนไปไม่โยนฮะไม่โยนยังไม่โยนตัวนะฮะ12อีกทีได้ไหม อ่ะ2ไปฮะได้อยู่โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ ขอโยนตวนถ้าเราโยนโดนตวนขังเขาไปได้เราไอ้นั่นอะที่ขาเขาได้เราจะ โอเคไม่เป็นไรฮะ โอเคโอเคเพราะว่าเขายืนตรงพื้นที่กุหลาบตอนนี้เขามีป้องกันอยู่นะครับทั้งโล่ทั้งพื้นที่กุหลาบนะฮะโอเคฮะ ทอย4ไปผมว่าเขาน่าจะทอยวืดนะฮะเขาน่าจะทอย2แหละแต่ดันไปตก4นะฮะ แล้วก็ไม่เบิ้ลด้วยนะครับ โอเคโอเคโอเคเคลื่อนย้าย โอเคฮะเคลื่อนย้ายออกฮะเคลื่อนย้ายออกอย่างนี้เคลื่อนย้ายออกอย่างนี้ ต้องเรียกแล้วฮะต้องเรียกแล้วแบบนี้ มา ต้องสลายโล่เขาก่อนฮะสลายป้องกันเขา สลายหมวกฮะ โอเคเยี่ยม ผมวางผิดสูตรแล้วเนี่ย10เดี๋ยวออก12นะ12คิดเลยนะ มันจริงๆครับเพื่อนๆบอกเลยว่า มันมากครับผมสะใจมากเลยคือชนะไกอาได้เนี่ย ผมเกลียดคอสตูมมันไหม มันไง โอเคฮะ12โดนจับฮะโดนจับโดนฮะโดนนี่ฮะกรงไดโนเสาร์นะฮะ กรงเล็บไดโนเสาร์นะฮะจับดักจับไปแล้วนะฮะ1ทีนะฮะ โอเคฮะโอเคโอเค โหเขาบังคับผมแล้วนะฮะเมื่อกี้ เชิดนะฮะเชิดเชิด เหาะเหินออกไหมเอ่ยรู้สึกว่าเหาะเหินจะออกด้วยนะฮะ skill เหาะเหินออกด้วยนะฮะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วผม ยังไงมาดูกันฮะ เมืองผมไปแล้วนะฮะเมืองผมไปแล้วนะฮะ อือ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  โดนดูดด้วยฮะ โอ้โหสลายโล่ผมไปแล้วนะครับ ยังไงอ้าวเคลื่อนย้ายออกจังหวะพอดีเลยมึงมานี่มึงโดนแล้วขังตัวแล้วฮะตอนนี้ขังตรวนฝั่งตรงข้ามแล้วนะฮะโอเค ไม่สามารถทำอะไรผมได้แล้วนะตอนนี้เรียกมาอีกทีฮะ เรียกสองชั้นครับ เอาจี้เรียกมาไว้ด้วยฮะเพื่อนๆแนะนำเลยนะ12ไปอีหนู มึงเรียกมาอีกทีดิอีไกอาอีไกอามึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่มาอีกทีนึงจี้ บัตรเชิญออกดีจริงๆฮะบัตรเชิญแม่ง ไอ้มัน combo กันมากเลยนะครับ เรียกสองชั้นนะ แต่ว่าโล่ผมไอ้นี่เดี๋ยวรองเท้าทำไมมันไม่กลับเมืองวะโอเคฮะก้าวไปฮะ เรียกอีกทีไม่น่ารอดฮะ มานี่มานี่มานี่โอ้ยนอ skill เนรเทศออกครับเพื่อนๆแต่ไม่เป็นไรครับเขาไม่สามารถทอย double ได้แล้วนะครับเพราะว่าเขาโดนเต๋าแตกนะครับ จาก skill การทำลายของหมวกไอ้นี่ฮะหมวกไอ้ ไทเทเนียมโจมตีนะฮะต้องขายเมืองแล้วล่ะอีหนู เอาว่ะเอาว่ะ ยังไงฮะยังไง แม่งโคตรสะใจเลยเจอไกอาคอสตูมอ่ะ รอเวลานี้มานานแล้วรอวันแก้แค้นมึงเนี่ย มึงป่วนเซิร์ฟมากตอนเนี้ยมึงคือไอ้ลูกรัก GM ไง เอาว่ะเอา skill buff ออกฮะเอาแล้วแม่เหล็กเอาวะเอาวะมาอีกทีนึงอีหนูมึงมานี่เรียกมานี่เลยเรียกมานี่เลย เรียกมานี่เรียกมานี่ฮะเรียกมานี่ เอาขายเมืองอีกเอา สู้เปล่าสู้หรือเปล่าเอายังสู้ฮะ12ไปอีกทีหนู เขายังสู้เขายังสู้มึง12อีกทีนึง มานี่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 ดิมานี่ดิ โดนในประเทศไปฮะไม่เป็นไรฮะยังได้อยู่ฮะ ติดอีก เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเรียกมาอีกทีดิ เรียกมานี่ฮะเรียบร้อยฮะโอ้โหสุดจริงๆครับเพื่อนๆโอเค